ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เช็คเลยเงื่อนไขเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพเงินช่วยเหลือล่าสุดเงินผู้สูงอายุได้เงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เงินคนพิการ หนึ่งพัน บาททุกคนไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการเข้าถึงสิทธิได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียม เงินเด็กเงินอุดหนุนบุตรแบบทั่วหน้าไม่คัดกรองรายได้ครอบครัว เช็คเลยได้เงินเพิ่มวันไหน หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบข้อเสนอการพัฒนาหลักประกันบริการทางสังคมแก่กลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ตามที่คณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติ เสนอดังนี้ หลักเกณฑ์เงื่อนไขเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพเงินผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเงินช่วยเหลือล่าสุด การปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเดือนละ เจ็ดร้อย บาทจากเดิม หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีเดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาทจากเดิมเดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีเดือนละ หนึ่งพัน บาทจากเดิมเดือน แปดร้อย บาท ตั้งแต่อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทจากเดิมได้เดือนละ หนึ่งพัน บาท เพื่อให้เพียงพอต่อค่าครองชีพของผู้สูงอายุในสถานการณ์ปัจจุบัน หลักเกณฑ์เงื่อนไขเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพเงินคนพิการเบี้ยคนพิการเงินช่วยเหลือล่าสุด กลุ่มผู้พิการปรับเบี้ยความพิการให้สอดคล้องกับค่าครองชีพเป็น หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้า ดำเนินการควบคู่ไปกับการนำคนพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการ สามารถเข้าถึงสิทธิได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรม ส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานคนพิการเพิ่มมากขึ้น และการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนพิการ หลักเกณฑ์เงื่อนไขเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพเงินเด็กเงินอุดหนุนบุตรเงินช่วยเหลือเด็กแรกเกิดล่าสุด กลุ่มเด็กและเยาวชนปรับฐานกลุ่มเป้าหมายโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เป็นการให้เงินอุดหนุนแบบถ้วนหน้า ไม่ต้องมีการคัดกรองรายได้ของครอบครัว เดิมครัวเรือนต้องมีสมาชิกที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี รวมถึงการพัฒนาการการศึกษาทั้งในส่วนของหลักสูตร และการเรียนการสอนให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้อย่างหลากหลายและมีคุณภาพมากขึ้น เช็คเลยอัตราใหม่เงินผู้สูงอายุเงินคนพิการเงินอุดหนุนบุตรปรับเงินเพิ่มวันไหน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการเงินอุดหนุนบุตรมีการปรับเกณฑ์ได้เงินเพิ่มขึ้นในอัตราใหม่ คาดหากไม่ติดขัดประชาชนกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มจะได้รับเงิน โดยจะเริ่มต้นในต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือเริ่มวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด